ครับผมต่อมาเป็นข้อที่สิบห้านะครับ ข้อนี้บอกว่านะครับออกแรง ออกแรง F ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันนะครับ กระทำต่อวัตถุมวลสามสิบกิโลกรัมนะครับวางบนพื้นราบที่มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตเท่ากับ ศูนย์จุดหก นะครับและสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์เท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับ ข้อความ ได้กล่าวถูกต้อง ข้อความใดกล่าวถูกต้องเมื่อออกแรงกระทำต่อวัตถุนะครับ กำหนดให้ค่าแรงโน้มถ่วงของโลกมีค่าเท่ากับสิบเมตรต่อวินาทีวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร่งมีแรงเสียดทานเก้าสิบนิวตันวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยแรงเสียดทานจลน์โอเค นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันนะครับ ก่อนอื่นเรามาหาก่อนว่าการที่วัตถุนั้นจะเคลื่อนที่ได้นะครับก็คือมันจะต้องเอาชนะแรงเสียดทานหนึ่งนะครับก่อนจะเริ่มเคลื่อนที่ก็คือในส่วนของแรงเสียดทานสถิตนั่นเองนะครับก็คือเป็นค่าแรงเสียดทานที่จะมีค่ามากที่สุดเนาะก่อนที่มันจะเคลื่อนที่พอมันเคลื่อนที่ไปแล้วจะสังเกตว่า สัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับหรือค่าแรงเสียดทานนั้นจะน้อยลงเมื่อเริ่มเคลื่อนที่ได้แต่จังหวะที่แรงเสียดทานจะมากที่สุดก็คือจังหวะที่จะออกตัวนั่นเองนะครับทีนี้เราจะมาหาไอ้เจ้าแรงเสียดทานตรงนี้นะครับว่ามันเป็นเท่าไหร่นะครับแรงเสียดทานสถิตเพื่อจะมาเปรียบเทียบกับไอ้เจ้าแรง F ตัวนี้ นะครับว่า อ่ามันมีค่ามากหรือน้อยกว่ากันถ้าถ้าแรงเสียดทานมีค่ามากกว่าก็แปลว่าวัตถุนั้นจะอยู่นิ่งกับที่ถ้าแรงเสียดทานมีค่าน้อยกว่าก็แปลว่าวัตถุนั้นจะเคลื่อนที่นั่นเองนะครับโดยข้อนี้เขากำหนดขนาดของแรง F มาให้คือแรงที่ออกตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันนะครับอ่า แล้วก็กำหนดมวลของวัตถุให้คือสามสิบกิโลกรัมนะครับทีนี้เราจะทำยังไงนะครับสำหรับข้อนี้ก็คือเราก็หาแรงเสียดทานจากสูตรที่ชื่อว่า F เท่ากับ มิว N นะครับ F ตัวนี้ก็คือในส่วนของแรง เสียด ทานนะครับโดยแรงเสียดทานนี้ก็จะหน่วยมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับมิวตรงนี้ก็คือในส่วนของค่า สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานนะครับ ประสิทธิ์ แรงเสียด ทานนะครับส่วน N ตัวนี้คืออะไร N ตัวนี้ก็คือ N ในส่วนของแรงกดหรือหรือค่าน้ำหนักที่กดลงวัตถุนะครับอ่าอันนี้ก็คือ อ่าน้ำหนักของวัตถุ อันนี้ครูเขียนว่าแรงกดนะ ก็คือค่าแรงกดตรงลงมาลงมาตรงเนี้ยนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะแทนสูตรเข้าไปนะครับในส่วนที่เราต้องการคือค่าแรงเสียดทานสถิตตรงนี้ จังหวะที่มันจะออกตัวว่าแรงที่ออกนี่มีค่ามากหรือน้อย นะครับอ่า อันนั้นเราก็จะแทนตรงนี้ไปคืออ่าเดี๋ยวเราแปลงสูตรก่อนนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ย มันเป็นมวลใช่ไหมครับ แรงกดที่จะกดลงมาเนี่ยก็คือค่าน้ำหนักที่จะกดลงมานั่นเองนะครับ น้ำหนักที่จะกดลงมาตรงนี้ก็คือในส่วนของเป็น ดับเบิลยู เท่ากับ เอ็ม จี นั่นเองนะครับ ตรงนี้มีหน่วยเป็นนิวตันนะ ทีนี้เราก็จะได้เป็น มิวเนาะ เดี๋ยวครูเขียนให้ดูทีละขั้นนะครับ มิว ดับเบิลยู หรือแรงกดหรือน้ำหนักนะครับ ตรงนี้ครูเอาน้ำหนักตรงนี้มาแทนนะครับ น้ำหนักในที่นี้คือแรงกดนะครับ มิวตรงทีนี้เราก็แทนมิวเข้าไปอีก โดยน้ำหนักในที่นี้ก็คือ เอ็ม จี ทำนะ น้ำหนักตรงนี้ก็คือเราแทนสูตรเข้าไป ตรงนี้เป็น เอ็ม จี นะครับ มาจากตรงนี้นะครับ มาจากไอ้สูตรตรงนี้นะครับ อ่า เราก็จะได้แรงเสียดทาน ทีนี้แทนค่าตัวแปรเข้าไปได้แล้ว เพราะมันครบแล้วนะครับ มิวของเราก็คือตอนนี้คือ ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดหก ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานมันไม่มีหน่วยนะ คูณกับมวล มวลของเราเท่าไหร่ สามสิบ กิโลกรัม อ่า สามสิบ กิโลกรัม นะครับ คูณกับ G ค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกคือ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ เราก็จะได้ค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย เอ่อ เอาง่ายก่อนเนาะ สิบคูณศูนย์จุดหก ก็เป็นหกนะครับ หกคูณสามสิบ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ หกคูณสามสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตัน ปรากฏว่าแรงเสียดทานนะครับ สถิตนะ แรงเสียดทานสถิตที่ดันมาด้านเนี้ยนะครับ คือจะสวนทางกับทิศทางของแรงที่ออกนะครับ มีค่า หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าค่าแรงที่ออกพอไหมครับ พอสำหรับแรงเสียดทานสถิตไหม ไม่พอนะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้วัตถุเคลื่อนที่เนี่ย อย่างน้อยก็คือจะต้องออกแรง หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันนะครับ แต่ปรากฏว่าแรงที่ออกพอไหม ออกมาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นไม่พอนะครับ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบได้เลยว่าข้อนี้คือวัตถุเป็นไงครับ อยู่นิ่งอยู่กับที่นะครับ คือมันออกแรงไม่พอนะครับ เอาชนะแรงเสียดทานไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปนะครับ ทีนี้ข้อที่สิบหกนะ ข้อที่สิบหกนะครับ ข้อสิบหกนะครับ บอกว่านักเรียนนะครับ ได้เริ่มวิ่งด้วยอัตราเร็วคงที่นะครับ จากตำแหน่ง A ไปในทิศทวนเข็มนาฬิกาดังรูปนะครับ โดยเส้นทางวิ่งมีลักษณะเป็นวงกลม มีรัศมี เก้าจุดแปด เก้าสิบแปด เมตรนะครับ ใช้เวลา ห้า นาทีในการวิ่งครบหนึ่งรอบนะครับ ก็คือสมมุติเป็นเข็มนาฬิกาอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ วิ่งทวนเข็มก็คือวิ่งทวนมาทางนี้ ใช่ไหมอ่าวิ่งมา A มา B มา C มา D นะครับ ไปในทิศทวนเข็มนาฬิกาดังรูป โดยลักษณะการวิ่งเป็นวงกลมมีรัศมีอ่ารัศมีจากจุดศูนย์กลางถึงตรงนี้คือ เก้าสิบแปด เมตรนะครับ โดยใช้เวลา ห้า นาทีในการวิ่งครบหนึ่งรอบ อ๋อ วิ่งมาครบหนึ่งรอบด้วย วิ่งมาถึงจุด A เหมือนเดิมนะครับ ครบหนึ่งรอบ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวได้ถูกต้อง การกระจัดเท่ากับ หกร้อยสิบหก เมตร อันนี้ตัดไปได้เลยนะครับ ถ้าวิ่งครบหนึ่งรอบก็คือการกระจัดเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าวิ่งจนครบมาถึงจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับ ความเร็วเฉลี่ยคงที่เท่ากับ สอง เมตรต่อวินาทีเมื่อวิ่งครบหนึ่งรอบ อ่า อันนี้ยังไม่ทราบนะครับ ยังไม่ได้หานะ นักเรียนวิ่งได้การกระจัดสูงสุดเมื่ออยู่ที่ตำแหน่ง C วิ่งได้การกระจัดถูกต้องครับ การกระจัดสูงสุดตรงนี้นะครับ คืออยู่ที่ตำแหน่ง C เพราะเป็นระยะที่ห่างจากจุดเริ่มต้นมากที่สุดแล้วนะครับ ตำแหน่ง C ตรงนี้ก็ น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เมตรนะครับ ตรงนี้คือเป็นระยะที่ไกลจากจุดเริ่มต้นมากสุดแล้ว ข้อนี้น่าจะถูกนะครับ อัตราเร็วเฉลี่ย หนึ่ง เมตรต่อวินาที เมื่อนักเรียนวิ่งถึงตำแหน่ง C อันนี้ไม่ทราบไม่ได้หานะครับ แต่ว่าถ้าเราเราจะตัดสินเลยก็ได้นะครับ ก็คือตอบข้อสามนะครับ เป็นข้อที่ถูก คือเราอ่านดูแล้วนักเรียนวิ่งได้การกระจัดสูงสุดเมื่ออยู่ที่ตำแหน่ง C ก็คือมันเห็นชัดๆอยู่แล้วว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งที่การกระจัดสูงสุดแน่ๆนะครับ เพราะว่าห่างจากจุดเริ่มต้นมากที่สุด ข้อนี้เลยก็เลยตอบข้อที่สามนั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างโจทย์ที่ดีนะ โจทย์ที่ดีสำหรับการที่ฝึกวิเคราะห์ช้อยนะครับ หาข้อที่มันถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครที่ไปเสียเวลาทำมาทีละข้อทีละข้อเนี่ย มันจะยากนะครับ มันจะยากในการหานะครับ กว่าเราจะไปหาเส้นรอบวง สอง พาย อาร์ นะครับ แล้วก็มาหารด้วยเวลา ห้า นาที ห้า นาทีก็ต้องมาแปลงเป็นวินาทีอีกคือ สามร้อย วินาทีแบบนี้นะครับ มันก็ยากอยู่นะครับ เสียเวลาอ่าน ดังนั้น ช้อย ถ้าเกิดว่า ช้อย ข้อไหนที่เห็นไหมครับ สังเกตไหมเวลาครูอ่าน ถ้าครูอ่านแล้วครูอ่าไม่มั่นใจ ไม่ใช่ไม่มั่นใจ คือยังไม่ได้คำนวณว่ามันตอบอะไร ครูจะใส่อะไรไว้เอ่ยว่าน่าจะถูกหรือผิดก็ได้ อันต่อมาก็น่าจะถูกหรือผิดก็ได้ แต่พอเราอ่านไปแล้วเราเจอข้อที่มันผิดแน่ๆ หรือถูกแน่ๆ เราก็ตอบได้เลยนะครับ สำหรับการทำโจทย์ก็จะช่วยให้เราเวลาเราทำเนี่ยมันประหยัดเวลาได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามัวแต่จะไปทำหาทุกข้อทุกข้อแบบเนี้ย เวลาเราไปทำข้อสอบจริงๆ